หลวงปู่ทวด พิมพ์ชลูดองค์นี้นะครับ ที่นำมาให้ ญาติธรรม ได้รับชมกันเป็นหลวงปู่ทวด ที่ทำขึ้นมาเลียนแบบ โดยส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในซองพลาสติกที่ เขียน ปี 97 เอาไว้นะครับ หลวงปู่ทวด ปี 2497 นะมักจะเขียนไว้แล้วก็เป็นซองเก่า เป็นถุงพลาสติกเก่าๆนะครับ องค์นี้ เก็บไว้ น่าจะร่วมๆ30 ปีแล้วนะครับ เพราะเก็บไว้ตั้งแต่ สมัยที่ไปเดิน อยู่แถว ใกล้ๆท่าพระจันทร์หน้าวัดมหาธาตุนะครับ เห็นก็เลยเก็บมา เพราะว่าในช่วงนั้น เมื่อปี 2528 นะครับ ราคาอยู่ที่ประมาณ 50 บาทนะครับ องค์หนึ่ง50 องค์ละ 50 บาท ก็เลย จริงๆแล้วซื้อมา หลายพิมพ์นะครับ 2 3 3 4 พิมพ์ด้วยกัน แต่ก็ เอาทิ้งไปหมดนะครับ เพราะว่าดูแล้วก็ ไม่ใช่ของแท้นะครับ แต่นี้ก็เห็นว่า เป็นพิมพ์ชลูดก็เลยเก็บเอาไว้ เพื่อที่จะเอาไว้ ดู ว่าของแท้ กับของที่ทำขึ้นมาเลียนแบบนี้มีลักษณะแตกต่างกันอย่างไรนะครับ ถ้าเราดูเนื้อนะครับ เราก็จะเห็นได้ว่า เนื้อของ ที่ทำขึ้นมาเลียนแบบนะครับ ก็จะมี ก็จะเป็นลักษณะที่ ราดด้วย น้ำข้าว ที่ต้มนะครับ ก็ราดลงมาเพื่อให้เป็นไขนะครับ เราก็จะเห็นได้ชัดเจนนะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะ มีในลักษณะแบบนี้นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเรียกว่า ลักษณะของการทำก็ใกล้เคียงนะครับ ใกล้เคียงแต่การ ชุบด้วย สมัยก่อนนี้เขา ที่เล่ากันที่คนเฒ่าคนแก่เล่าให้ฟังก็คือ ต้ม น้ำซาวข้าวนะน้ำข้าวเหนียวนะครับซาวข้าวที่เป็นน้ำข้าวเหนียวเอามาแล้วก็ พอได้ที่นะครับเอาลงจุ่มแล้วก็เอาไปตากแห้งนะครับก็จะเป็น ที่เราเห็นอยู่นะครับก็เป็นลักษณะเหมือนกับไข่นะครับแต่โดยความเป็นจริง ถ้าเราเปรียบเทียบกันดีๆก็จะเห็นได้ว่ามีความแตกต่างกันได้ชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้น ที่นำมาให้ชมนะครับก็อยากจะให้ บรรดาเพื่อนๆได้นำไปเปรียบเทียบกับ พิมพ์ชลูดที่ ผมได้ลงไปแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ถือโอกาสนำ พระที่ทำขึ้นมาเลียนแบบทำขึ้นมาขายนะครับสมัยก่อนเมื่อ2528 ขายกันในราคาอยู่ที่องค์ละ50 บาทนะครับ ที่ใส่พลาสติกเก่าๆแล้วก็มี ตัวหนังสือที่พิมพ์และตัด ออกมาเป็น หลวงพ่อทวดนะครับ2497นะครับก็จะเขียนเอาไว้ จึงนำมาฝากเพื่อนๆไว้แต่เพียงแค่นี้ครับ